ก็ทำได้หลายเหรียญแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ขอบอกว่ากี่เหรียญนะครับ ก็ อะไรที่เกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อย่าไปลอกเลียนแบบคนอื่นนะครับ ถ้า จะทำเหมือนคนอื่นก็ต้องทำให้มัน สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแขกนะครับจาก channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่5นะครับมกราคมนะครับผม2564นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ มีการแพร่ระบาดโควิดนะครับผมรอบ2นะครับก็ หลายโรงเรียนในบุรีรัมย์ก็ ปิดนะครับผมอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ก็นักศึกษาก็ปิดนะครับเรียนออนไลน์กันนะครับ ก็โอเคครับวันนี้ขอเข้าเรื่องนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การทำคลิปวิดีโอยังไงให้ดังใน YouTube นะครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่ผมก็หามานานเช่นกันนะครับซึ่ง จากประสบการณ์ของผมนะครับจากคลิปที่ผมทำแล้วมียอดวิวสูงสุดก็อยู่ที่ 79,000 วิวนะครับ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งถังแซดนะครับแล้วก็รองลงมาก็ เทพื้นพร้อมคานนะครับ 30,000 วิวแล้วก็ ไม่ใช่สิครับ รองลงมาก็ใส่เส้นเอ็นนะครับตัดหญ้ายังไงไม่ให้หลุดนะครับแล้วก็รองลงมาก็เทพื้นพร้อมคานนะครับ ซึ่งคลิปทั้งหมดนี้ผมไม่ได้ตั้งใจทำนะครับผมก็แค่อัพเล่นๆตอนนั้นนะครับไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรนะครับ แต่มันบังเอิญนะครับถ้าให้คิดนะครับผมคิดว่าผมหาข้อสรุป ให้กับ ทุกท่านได้แล้วแล้วก็ให้กับตัวเองได้แล้วนะครับว่า มันอยู่ที่เนื้อหานะครับ เนื้อหาซึ่งที่ผมลงไปนั้นมันยังไม่มีใครทำนะครับมันก็เลยทำให้ คลิปนั้นมีคนดูเยอะนะครับซึ่ง สิ่งสำคัญของการทำคลิปที่ผม มองเห็นนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับก็คือหนึ่งเนื้อหาครับเนื้อหาที่ยังไม่มีใครทำนะครับก็คือยังไม่ซ้ำใครนะครับ เป็นเนื้อหาหรือคลิปที่ยังไม่มีใครทำนะครับ จะ มีคนดูเยอะครับแล้วก็ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดว่ามันจะมีคนดูเยอะด้วยนะครับก็ทำเล่นๆโพสเล่นๆไปนะครับอัพเล่นๆไปครับก็ ถ้ารู้ว่ามันมีคนดูเยอะผมก็คงจะตัดต่อให้มันดีกว่านี้นะครับแล้วผมก็คงจะพูดหรืออธิบายอะไรให้มันดีกว่านี้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าคลิปที่มันดังนะผมก็ ไม่ได้คิดจะตัดต่ออะไรมันดีๆนะครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะดังมันจะอะไรนะครับแต่มันก็กลับดังนะครับคลิปไหนที่มันไม่ได้ตั้งใจทำก็กลับดังส่วนคลิปไหนที่เราตั้งใจทำมันก็ไม่ดังซึ่ง ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าผม ทำเพื่อความสุขนะครับ ส่วนใครจะดูไม่ดูส่วนยอดวิวจะส่วนจะดังหรือไม่ดังนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับผมทำสนุกสนุกเพื่อความสุขของตัวเองนะครับผม ก็คือหนึ่งปัจจัยครับที่ผมมองเห็นนะครับ ว่ามันคือ สิ่งที่จะทำให้ ช่องของเราดังได้ก็คือ ข้อหนึ่งนะครับ ที่ผม เจอจากประสบการณ์ตัวเองก็คือ เนื้อหาต้องไม่ซ้ำใครนะครับผม ทุกท่านก็ลองคิดดูนะครับ ว่าเรามีเนื้อหาอะไรที่ไม่ซ้ำใครนะครับ แต่ต้องเป็น อะไรที่เกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อย่าไปลอกเลียนแบบคนอื่นนะครับ ถ้า จะทำเหมือนคนอื่นก็ต้องทำให้มันดีกว่าเขานะครับ ถ้าทำ ไม่ดีเท่าเขาก็ไม่ดังอีกเช่นกันครับ เขาก็จะไปดูคลิปคนอื่นนะครับ ที่ทำดีได้ดีกว่านะครับ ถ้าคิดจะทำเหมือนคนอื่นนะครับ อย่างเช่น จะเปิดร้านขายของอย่างนี้นะครับ ส่วนคู่แข่งก็ในหมู่บ้านเราก็มีตั้งหลายร้านนะครับ ถ้าเราจะเปิดก็ เราก็ต้องทำให้มันแตกต่างจากคนอื่นเรา อย่างเช่น เราก็ต้องจัดโปรโมชั่นให้กับร้านเรานะครับ เพื่อที่จะดึงลูกค้านะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราจะทำเหมือนคนอื่นเราต้องทำให้โดดเด่นกว่าเขา นะครับผม นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ผมที่ผมทำ YouTube ซึ่งไม่ขอออกตัวว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็น ยูทูบเบอร์อะไร ผมก็ทำอัพเล่นๆครับ เจตนาที่อัพรูปอัพวิดีโอ ลงครั้งแรกก็คืออัพเล่นๆครับ อัพเล่นๆดูครับ ไม่ได้คิดอยากจะดังอะไรเลยอัพเล่นๆจริงๆครับ ไม่ได้คิดอยากจะดังเลย ถ่ายก็ถ่ายไม่ดีครับวิดีโอก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายอะไร แบบเป็นจริงเป็นจังตอนนั้นครับ ก็ทำเล่นๆลงๆดู ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์บ้างก็เกี่ยวกับการตัดต่อด้วยแล้วกัน อะไรด้วยครับ ก็คือผมไม่ได้ตั้งใจจะทำ เป็นจริงเป็นจังตอนนั้นนะครับทำเล่นๆลงเล่นๆครับ แต่เอิญมันยังไม่มีใครทำก็เลยดังครับ นี่แหละคือเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้คลิป มียอดดู นะครับผมจน มีผู้ติดตามแล้วก็ได้ เปิด เขาเรียกว่าเปิดรายได้นะครับ YouTube นะครับ โดยที่ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ ผมบอกเลยผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็น YouTube อะไรนะครับผมก็มีงานประจำของผมอยู่ผมก็ลง เล่นๆของผมตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้หลายเหรียญแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ขอบอกว่ากี่เหรียญนะครับ ก็ได้หลายเหรียญแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะครับ มันมีคลิปดังแค่ 2-3 คลิปครับ ตรงนั้นก็ ตั้งใจตรงนั้นก็ลองตั้งใจทำดู ลองทำเหมือนคนอื่นดูก็ ไม่ดังก็ไม่ดังก็ไม่ดังเท่าครับ แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ทำเอาความสุขความสนุกส่วนตัวครับ แล้วก็ คลิปที่ผมไม่ตั้งใจว่ามันจะดังมันก็ดัง ซึ่งมันเป็นอะไรที่บอกยากครับ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรผมก็งงเหมือนกัน เอาเป็นว่า ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะมีคลิปดังของมันเองสักคลิปหนึ่งแหละครับ แล้วเราก็จะมองเห็นว่า คลิปแบบนี้นะที่มัน เป็นจุดขายให้กับช่องเรา แล้วเราก็จะเอานำไปพัฒนาต่อยอด ต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็แปรผันกันไปตามแต่ละบุคคลนะครับ ไม่สามารถที่จะ แนะนำ ให้ทำเหมือนกันได้นะครับ เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ ว่าตัวเองถนัดแบบไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ก็คือหนึ่งก็คือ ทำคลิปที่ยังไม่มีใครเขาทำกันนะครับ แล้วก็ต้องเป็นความถนัดของตัวเองด้วยนะครับ หากไม่ถนัดก็ ทางทำไม่ถนัดก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยยั่งยืนกับช่องของตัวเองนะครับ มันไม่เป็นตัวของตัวเองครับทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองครับ อย่างผมทำงานก่อสร้าง ผมชอบการก่อสร้าง ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับก่อสร้างลงไป ก็มีคนดูครับ เพราะว่ามันเป็นความถนัดของตัวเองนะครับ ส่วนผมไปทำเหมือนคนอื่น อย่างเช่นไปทำ ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็นคล้ายๆกับเป็นวิล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ดังครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ความถนัด แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็ทำ เล่นๆสนุกๆไปครับ เพราะว่าผมก็ชอบเกี่ยวกับงานตัดต่อวิดีโอด้วย ผมก็ ชอบเกี่ยวกับการทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย ทำเล่นๆไป ไม่ได้คิดว่าจะดังอะไรหรอกครับ ยอดวิวก็ไม่เคยถึง 200-300 หรอกครับ <laughs> อันไหนที่ตั้งใจทำนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ถึงนะครับ ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเป็นคลิปเกี่ยวกับ งานถนัดของตัวเองอะ เกี่ยวกับก่อสร้างอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ยอดวิวจะขึ้น แต่ถ้าไปซ้ำกับคนอื่นก็ ไม่ค่อยขึ้นครับ แต่ต้องทำอะไรที่มันแบบ เทคนิควิธีเคล็ดลับ ที่คนอื่นเขายังไม่รู้แต่เรามีครับ เรานำออกมา บอกเขาทำเป็นคลิป สอน เคล็ดลับที่เขายังไม่มีที่เขายังไม่รู้จักกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีเคล็ดลับอะไรที่เป็น เคล็ดลับที่ เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะครับ เป็นเคล็ดลับที่คนอื่นเขาไม่รู้อะแต่เรารู้อะนะครับ ลองค้นหาดูนะครับ เคล็ดลับส่วนตัวนะครับ โอเค ผมลาครั้งที่2แล้วครับ ครั้งแรกเมื่อกี้ก็ลาไปแล้ว แล้วก็ยาวมาอีก ขอลาเป็นครั้งที่2ครับ วันนี้ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด ติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะ แล้วกดสั่นกระดิ่งนะครับผม นี่นะครับ สั่นกระดิ่งตรงใต้คลิปนะครับ สั่นกระดิ่งกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีอะไร ที่มีประโยชน์ผมก็จะนำมา บอกต่ออีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ